ลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญทางศาสนาฮินดูวันหนึ่งของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติของไทย ประเพณีลอยกระทงจัดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา บางหลักฐานเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนำทามหานที หรือบางหลักฐานเชื่อว่าเป็นการบูชาพระอุปคุตอรหันต์หรือพระมหาสาวก สำหรับประเพณีไทยของประเพณีลอยกระทงนี้ได้กำหนดจัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลองหรือแหล่งน้ำต่างๆ นอกจากประเทศไทยแล้วก็ยังมีบางประเทศก็มีเทศกาลลอยกระทงเช่นกัน เช่น ประเทศลาวมักจะจัดการลอยกระทงในวันออกพรรษาหรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ในงานไหลเรือไฟของลาว ประเทศกัมพูชา มีการลอยกระทงสองครั้ง คือลอยกระทงหลวงกลางเดือน สิบเอ็ด ราษฎรจะทำการทำกระทงเล็กๆ และบรรจุอาหารลงไปด้วย ส่วนกลางเดือน สิบสอง จะมีกระทงหลวงเป็นกระทงใหญ่ ราษฎรจะไม่ได้ทำและกระทงนี้จะมีอาหารบรรจุลงไปด้วยเช่นกัน ส่วนประเทศพม่านั้น ในวันลอยกระทง ผู้คนมักจะพากันทำกระทง ตกแต่งรูปคล้ายดอกบัวบาน ปักธูปเทียน และนิยมตัดเล็บ ตัดเส้นผม เหมือนของไทย หรือใส่เหรียญกษาปณ์ลงไปในกระทงด้วย จากนั้นจึงนำกระทงไปลอยในแหล่งน้ำ ส่วนในพื้นที่ติดทะเลก็นิยมลอยกระทงริมฝั่งทะเล เชื่อว่าเป็นการลอยเคราะห์ไป นอกจากนี้ยังเชื่อว่าการลอยกระทงเป็นการบูชาและการขอพระแม่คงคาอีกด้วย ของไทยก่อนที่จะลอยกระทงก็จะมีการตัดเล็บตัดผมและขอขมา จากนั้น จึงทำการขอพรกับกระทง และอธิษฐานกับกระทง สิ่งใดที่เคยทำไม่ดี โชคร้าย ขอให้ลอยไปกับกระทงในปีนั้นๆ